สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่เกิดเดือนสิงหาคมนะคะ ใครที่คิดว่าคุณอยู่ราศีสิงห์นะคะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ไม่ว่าสัตว์ใดๆนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณได้เลยนะคะ ปักแรกเดือนพฤษภาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ปักนี้นะคะ แม่หมอพี่หมอแล้วกันนะ พี่หมอจะเปิด สิบสอง ใบกับ สิบสอง เรื่องราวพิเศษสุดกับการก้าวเข้าสู่ปีมะเสงนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าปักนี้นะคะกับ สิบสอง เรื่องราวจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัยด้วยนะคะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ของเทพพฤหัสบดีนะคะ เป็นไพ่ของครูบาอาจารย์ เป็นไพ่ของปู่ฤาษีนะคะ ไพ่ใบนี้เมตตามหานิยมนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้รับนับถือจากคนรอบข้างนะคะ มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งนะคะ ชีวิตจะดีขึ้นตามลำดับแล้วนะคะ จากนี้ไปเนาะ การเดินทาง การศึกษาต่อ การสอบแข่งขัน การเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่ง การเดินทางอะไรที่เกี่ยวกับราชการ อะไรที่เกี่ยวกับการศึกษา อะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางต่างชาติ โดดเด่นมากในช่วงปักนี้นะคะ เรื่องที่สองนะคะ เป็นไพ่พระวิษณุกรรมนะคะ การเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ การได้รับการเยียวยา การได้รับการรักษาหรือแก้ไขในเรื่องเงินนะคะ ใครมีหนี้สินมีเกณฑ์จะโปะหนี้ ใครมีหนี้สินนะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่ติดขัดเรื่องการเงินนะคะ จะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ จะได้รับการแก้ไขเงินจะดีขึ้นนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ บ้านให้โชคนะคะ ต่อไปเรื่องที่สามนะคะ ว้าวอืม เพิ่งบอกเมื่อกี้เลยว่าบ้านให้โชคนะคะ จุดหลักฐานบ้านเทาะบ้านช่องนะคะ บ้านจะมีความมั่นคงนะคะ มีเกณฑ์ที่บ้านจะนำมาซึ่งทรัพย์สินนะคะ คุณจะมีเกณฑ์ที่แบบเออ บ้านที่คุณอยู่นะคะ มีเกณฑ์จะอยู่แล้วสบาย มีเกณฑ์จะอยู่แล้วยิ่งหนุนนำให้มีความมั่นคง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีครูบาอาจารย์ในบ้าน สนับสนุนมั่นคง ผู้ใหญ่ในบ้านจะสนับสนุนความมั่นคง ชีวิตยกระดับ ชีวิตประสบความสำเร็จมีความมั่นคงอ่ะ มหาสมบัติเลยอ่ะ บ้านดีบ้านใหญ่บ้านรวย อ่า สาธุนะคะ รับพลังงานนี้ไปเลย จะมีความมั่นคงขึ้นแล้ว ถ้าวันคือยังไงก็แล้วแต่คุณจะมีความมั่นคงอะ รู้สึกแบบเฮ้อมั่นคง รู้สึกมีบ้าน รู้สึกมีความสุขนะคะ ใครที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายบ้านอสังหาริมทรัพย์ โดดเด่นมากและจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ เรื่องที่สี่นะคะ เรื่องที่สี่เป็นไพ่ของเทพบุตรยุติธรรมนะคะ ตกเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้อง คุณจะได้รับความยุติธรรมจากพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ การให้และการได้รับสมดุลกันนะคะ คุณเคยช่วยเหลือพ่อแม่ญาติพี่น้องดูแลพ่อแม่อย่างไร คุณจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนมานะคะ เป็นอะไรที่ดีมาก การได้รับความยุติธรรมอ่ะ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าเราทำอะไรเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องรู้สึกเหมือนแบบ ไม่ได้รับอะไรตอบแทนเลย รู้สึกมันไม่คุ้มค่า รู้สึกมันไม่ได้รับความยุติธรรม ตอนนี้จะได้รับความยุติธรรมแล้วนะคะ ใครที่มีอะไรที่เกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลคดีความทนายความจะไปในทิศทางที่ดีนะคะอ่ะต่อไปเรื่องที่ห้านะคะ เรื่องที่ห้าขุนแผนกับนางพิมพิราไร ครอบครัวดีบุตรหลานดี ใครมีลูกใครมีหลาน จะไปในทิศทางที่ดี ลูกหลานจะอยู่ในโอวาท ลูกหลานจะมีความเคารพยำเกรงนะคะ มีการพูดคุยกัน มีการได้พบปะกันกับลูกกับหลานกับบริวารคนรอบข้าง จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไพ่ใบที่ หกนะคะ ไพ่ใบที่หกเป็นไพ่โมรานะคะ ไพ่ใบนี้ให้ระมัดระวังแล้วกันนะ การโดนหักหลัง การโดน เอ่อทำร้ายร่างกายและจิตใจ หรือว่าอะไรอะไรมันไม่ได้ดั่งใจมันก็มีเข้ามาบ้าง ชีวิตคนเราเนาะมันก็มีอุปสรรคได้นะคะ มีอะไรที่เข้ามาได้ มันก็มีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันไป ให้เราระมัดระวังแล้วกันเนาะ เออ การรักทรยศ อันนี้ให้ระมัดระวังจากคนรอบข้างนะคะ ที่คุณเชื่อใจ ก็ระมัดระวังเนาะ ช่วงนี้อย่าไปค้ำประกันใคร อย่าไปช่วยเหลือใคร อย่าไปให้ใครยืมเงินนะคะ เพราะว่าเกณฑ์การได้คืน หรือว่าเกณฑ์การถูกหลอกเนี่ยค่อนข้างสูง เกี่ยวกับคดีความทนายความ หรือการขึ้นลงขึ้นศาลอย่าไปข้องเกี่ยวเลยดีกว่าจะดีนะคะ ถึงคุณจะได้รับความยุติธรรมก็ดี แต่มันก็ว้าวุ่นใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ ไพ่ใบที่ เจ็ดนะคะ ไพ่ใบที่เจ็ดนะคะ พระนารายณ์บรรทมศีลนะคะ โห มันเป็นไพ่ของการคุ้นคิด เป็นไพ่ของการหันหลังให้กัน เพราะฉะนั้น โดดเด่นที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเนาะ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ ระมัดระวังเนาะ บุคคลที่สามมาว่าวุ่นใจนะคะ ความรักการหันหลังให้กัน หรือภาวะของการต่างคนต่างอยู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดแม่หมอจะแนะนำให้เป็นโสดไปก่อน ช่วงนี้มีคนเข้ามาเนี่ย อาจจะมีความว้าวุ่นใจของเราสามคนหรือบุคคลที่สาม หรือว่าคุณไปเป็นมือที่สามได้ เพราะฉะนั้นหรือความรักมันไม่ถูกต้อง อันนี้ให้ระวังนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นโสดไปก่อนเนาะ เออ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่แปดนะคะ เรื่องที่แปดนะคะ เป็นไพ่พระ หนุมานกับนางเบญจกัลยาณีนะคะ ใช่ไหมเอ่ย ไพ่ใบนี้เป็นความรัก ที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ เป็นไพ่ความรักของคนที่ความรักที่ไม่ผูกพัน ความรักในระยะสั้น ไพ่ one night stand อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้อย่าไปอาสาทำอะไรที่ซุ่มเสี่ยงละกันนะ อย่าไปอาสาทำอะไรในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะคะอ่ะต่อไปความสุขความสมหวังเรื่องที่เก้านะคะ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะคะ เอ่อ รักทางไกลรักออนไลน์หรือว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีอะไรที่เกี่ยวกับ การห่างไกลนะคะ การอยู่ห่างๆกันมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นเป็นได้ ถ้าใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกว่าห่างๆกันสักหน่อย จะทำให้รู้สึกดี จะทำให้มีความสุขมากขึ้นนะคะ อะไรที่ไขว่คว้าไม่ได้ อะไรที่รู้สึกเศร้านะคะ ก็ปล่อยวางแล้วจะดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกี่ยวกับงานนะคะงานออนไลน์งานทางไกลจะโดดเด่นจะดีมากคุณอาจจะมีชื่อเสียงในสายงานนั้นๆได้นะคะไพ่ต่อไปเป็นไพ่ของกามเทพนะคะไพ่การงานช่วงนี้อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับหน้าที่การงานเป็นไพ่เมตตามหานิยมนะคะจะได้รับ เรื่องดีๆจะได้รับผู้ใหญ่สนับสนุนหรือคนรอบข้างสนับสนุนคุณเรื่องการงานนะคะใครที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีเกณฑ์จะทำได้ใครรอคอยงานใหม่นะคะมีเกณฑ์จะได้มานะคะมาจากการขออ่ะเออใครขออะไรไว้ขอพรบนบานศาลกล่าวขอผู้ใหญ่ดำเนินเรื่องขออะไรไปก็มีเกณฑ์จะได้มานะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ขอก็ขอซะนะ เอออ่ะต่อไปเรื่องที่สิบเอ็ดนะคะเป็นไพ่ของเทพอังคารนะคะช่วงนี้คุณอยากได้อะไรคุณอาจจะต้องลงมือกระทำลุยสู้แล้วจะดีนะคะแต่ก็ระมัดระวังเนาะ การมีอารมณ์ที่มุทะลุดุดันหรือว่าขี้หึงขี้หวงจนเกินไปมันก็นำมาซึ่งการแบบวุ่นวายทะเลาะวิวาทได้อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะส่วนลาภยศโชคลาภนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้รับชัยชนะนะคุณมีภาวะของนักรบอะนักรบที่กำชัยชนะนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้มุ่งก้าวต่อไปลงมือกระทำและจะประสบความสำเร็จนะคะส่วนเสี่ยงโชคนะคะยวดยานพาหนะให้โชคมีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางการได้ยวดยานพาหนะมาได้นะคะอ่ะต่อไปสุดท้ายท้ายสุดเรื่องที่สิบสองนะคะเรื่องที่สิบสองเป็นไพ่บ่วงรักนะคะโอ้โห อาจจะยังติดบ่วงอยู่ในบางเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณมีสตินะคะอืมการเรียนรู้การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางทีมันยังมีอะไรที่มาติดขัดได้นะคะแต่ว่าการเดินทางการทางไกลการออนไลน์การราชการเนี่ยอันนี้โดดเด่นนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ยึดติดถือติดอยู่นะคะก็ปล่อยมันวางลงนะคะบ่วงรักเนาะติดขัดใดอยู่นะคะขอให้คุณผ่านพ้นไปได้ในเดือนนี้แล้วกันนะอาจจะต้องมีเกณฑ์อะไรที่ เอ่อเกี่ยวกับการสายมูสักหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ติดบ่วงนะสายมูคือการขอพรการเข้าทางธรรมนะคะจะได้ตัดขาดเรื่องบ่วงที่ติดอยู่นะคะก็ขอให้คุณยึดมั่นถือมั่นในกรรมดีนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะเข้าทางธรรมสวดมนต์ไหว้พระแล้วจะดีในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ